ฟันที่ทำตกนะครับ ก็จะ เสียคมนะครับ ทีนี้เราก็จะลับคมไปเลยนะครับผม สามถึงสี่ ไมครอนนะครับ ความบางกำลังดีนะครับ ถ้าบางมากเกินไปเนี่ย จะทำให้บาดเนื้อลูกค้าและเจ็บ ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับกลับมาเจอกับต้าร์บาร์เบอร์อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับเทคนิคการลับคมในสไตล์ของช่างต้านะครับผม นะครับวันนี้เราก็จะมาลับคมนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผม เจ็ดสิบ ปีนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ นี่ก็ถือว่ามีอาการหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนมีทั้ง ดังผิดปกตินะครับผมแล้วก็ฟันเนี่ยไม่คมแล้วนะครับ แล้วก็ ตัดไม่เข้านะครับ อันนี้เนี่ยเกิดจากลูกค้าเนี่ยไป ถือว่าไปทำตกนะครับทำหล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันดูนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ อาการพวกนี้เนี่ยและนี่นะครับผมก็ เป็น เจ็ดสิบ ปีนะครับตัวนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยกันขอบนะครับก็ สำคัญเลยนะครับกันขอบเนี่ยถ้าใครที่ใช้กันอยู่นะครับปัตตาเลี่ยนทุกตัวอย่าทำหล่นนะครับเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็อย่าใช้สายชาร์จรุ่นอื่นนะครับเข้ามาชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะทำให้วงจรเนี่ยมันลัดวงจร มันจะทำให้เสียงง่ายและถ้าทำตกเนี่ยฟันจะไม่คมนะครับเพื่อนนะโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัว เจ็ดสิบ ปีตัวนี้นะครับก็ถือว่า โอ้โห เพื่อนๆดูนะครับเสียงเนี่ย คือจะจะดังมากๆเลยนะครับ ฟันที่ทำตกนะครับ ก็จะ เสียคมนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับก็จะเสียคมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะ เสียงก็จะดังแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฟันเนี่ยเกิดการบิ่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูขั้นตอนและวิธีการลับคมในสไตล์ของช่างต้าร์บาร์เบอร์นะครับผมโอเคนะครับ ก็ดีนะครับเราก็จะแกะตัวนี้ออกมาเลยนะครับ แกะฟันออกมาเลยนะครับผม แกะออกมาเลยนะครับ หักด้วยนะครับ มีรอยหักตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะฟันนะครับไปลับคมนะครับผมแล้วมาดูกันว่ามันจะคมเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคไปกันเลยครับ และนี่นะครับก็ ถือว่า มีรอยนะครับในการใช้งานนะครับ ที่ไม่สม่ำเสมอกันของฟันนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไป ทำการ ลับคมด้วยเครื่องตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับอ่าเราถอดได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ พาไป ลับคมกันนะครับด้วยเครื่องตัวใหญ่นะครับ และนี่นะครับก็เป็นเครื่องลับคมนะครับที่เราจะใช้ลับในวันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นจานแปดนิ้วนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนการลับนะครับเราก็จะ ทำการปัด ผงลับคมนะครับออกให้หมดก่อนครับ จากนั้นนะเราก็จะ นี่นะครับ ใส่ผงลับคม นะครับ เข้าไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับผงลับคมตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ อ่าพอดีพอดีนะครับ เราก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่า ถ้าทำตกนะครับก็ต้อง เอามาลับหน้าฟันกันใหม่เลยนะครับผม เอามาลับหน้าฟันกันใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ใช้ ตัวจับ แม่เหล็กนะครับตัวนี้ จับไว้แบบนี้นะครับอ่า จากนั้นเราก็จะมาเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะหมุน ทีนี้เราก็จะลับคมไปเลยนะครับผม ในสไตล์ของผมนะครับผมก็จะใช้ มาตรฐานนะครับเป็นหลักนะครับ เราจะไม่ใช้ความเคยชินนะครับ เราใช้มาตรฐานนะครับ เวอร์เนียนะครับ อ่า ได้อยู่ประมาณ อ่า สามถึงสี่ไมครอนนะครับ ความบางกำลังดีนะครับถ้าบางมากเกินไปเนี่ยจะทำให้บาดเนื้อลูกค้าและเจ็บ กินเนื้อลูกค้าเนี่ยครับแต่ถ้า บางพอดีอยู่ที่สี่ไมครอนประมาณนี้ก็จะทำให้ อ่าไม่กินเนื้อลูกค้าเนี่ยครับอ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ลับคมนะครับ ถ้าเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหน้าฟันของเราเนี่ย จะไม่เกิดรอยแล้วนะครับ อ่าจะจะเสมอกันมากๆเลยนะครับ ดูจากเงานะครับผม จากนั้นนะครับฟันตัวเล็กนะครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้เป็นฟันที่ค่อนข้างบอบบางมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า ลับนานนะครับ บอบบางมากนะครับถ้าลับนานเนี่ยเสียนะครับ เสียเลยนะครับตัวนี้นะครับให้ระวังนะครับ อ่าแค่นี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับ ดูเงานะครับผม ดูเงานะครับถ้าไม่ได้ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าลับคมด้วยเครื่องนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปประกอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงจะดังอยู่ไหมแล้วก็จะคมขึ้นหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับลับคมไปที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ นี่นะครับลับคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ตอนประกอบแล้วเนี่ยเสียงจะหายไปหรือเปล่านะครับความคมเนี่ยจะคมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและเดี๋ยวเรามาประกอบใส่เครื่องกันเลยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าจะคมขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ใส่นี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับผม บีบเข้าไปเลยนะครับ บีบเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ นำฟันสองฟันนี้มาประกบกันอย่างนี้นะครับสปริงนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีสปริงอยู่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับชุบ แล้วก็กดนะครับ ให้แน่น จากนั้นนะใช้น็อตนะครับผม หมุนนะครับให้แน่นเลยนะ จริงๆการลับคมนะครับมันก็จะมีเทคนิคของแต่ละช่างนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เวลาที่เราเลือกซื้อปัตตาเลี่ยนนะครับก็ควรที่จะดูนะครับว่า ช่างคนไหนเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ คุณภาพ การรีวิวนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราก็ต้องดูในเรื่องของรีวิว นะครับเรื่องของคุณภาพนะครับหรือว่า มีความไว้ใจน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะเราก็ต้อง ดูเรื่องของตรงนั้นด้วยนะครับอันนี้นะครับ อ่ะเจ็ดสิบปี ลับคมเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเสียงจะไม่ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะครับเรื่องของความคมนะครับว่าจะคมแค่ไหนนะครับ นี่นะครับถ้าเราเทสกับด้ายแล้วเนี่ย ถ้าขาดนะครับก็คือว่า เส้นผมเนี่ย สบายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับเทคนิคการการลับคมในสไตล์ของต้าร์บาร์เบอร์นะครับจริงๆเนี่ยจะมีอ่าเทคนิคอีกเล็กน้อยนะครับที่อ่าผมไม่สามารถบอกได้นะครับแต่วันนี้เราจะพามาดูแบบอ่า เทคนิคการลับคมนะคร่าวๆนะครับผมก็และการดูแลรักษานะครับในเรื่องของอ่าเจ้าตัวกันขอบให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับและสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับต้าร์บาร์เบอร์นะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย